นี่ขับรถวนหาซื้อรองเท้าครับไม่ไม่เปิดสักร้านเลยครับ
ยิง ยิงไปกูโอ้ยก็บ่เขาจ่อๆนี่แหม่
รองเท้าผมหายไปนะครับ ไอ้โบมีเกือบ
เด้เกือบแม่เกือบแต่แม่
เตะเลย อุ้ยว่าอีเปิมจากเขาเหยียบตีนให้จังไง
เออเดี๋ยวเกือบกับเขา มาแล้วครับตะกูต่อครับโอ้โห
ไปแล้วเตะตะกุนต่อ ธนดลธนดลว่าไง รู้สึกว่าช่วงนี้จะจุกครับ จุกครับ ไม่ได้ไม่ไม่ใช่จุกจุกข้าวครับทุกคนจุกดราม่า เอาพันหาแล้ว วันนี้ตั้งใจมาไลฟ์สดครับ อ๋อบอลอยู่ที่นุกธนดล ล็อกครับ
ไปยิง อีโจกเลย
อือหือ ฉีดยาครับลูกนี้ พี่สิงห์เคาะบอลออกไปทางซ้าย ว่าไงครับ มีกลางวิ่งเข้าไปเติมนะครับ ไม่จ่ายครับล็อก ติดที่เตะตะกุลต่อ นุกธนดลอยู่ข้างซ้ายครับว่าไงครับเตะจ่ายออกขวาแซกหลังจะแบบแตะได้ยิงครับบอลกระเด็นกลับมาติดตัวเอง อุ้ยพี่กู
ช่วงนี้คมขักแหละ
ใครที่เข้ามาแล้วฝากเคาะหน้าจอฝากแชร์ด้วยนะครับ
สงกรานต์ สนามบอลก็เงียบ
มาว่านี่สองสนามอยู่มือนี่
ว่าสองสนาม
แมนมือนี่มีแต่หมูเฮา ไปครับเตะตะกุต่อไปแล้ว นุก นุกวิ่งไปรอบอลครับ เตะย้อนกลับมาปุ๊บ ไปเข้าหัวยิงครับลูกนี้ ไม่ตรงกรอบ ไปครับ
คนคนเดียว
<laughs> นุกธนดลได้บอลจ่ายออกให้เต้ตะกุลต่อเต้ตะกุลต่อว่าไงครับ โอ้โหผมแพนกล้องไม่ทันครับโทษทีครับ เต็มข้อครับลูกนี้หลุดกรอบออกไป
หนึ่งซี่ เอาเนื้อติเอาเนื้อติ หนึ่งซี่ไหม
เล่นเกม
ขอบคุณสำหรับแม่เหล็กด้วยนะครับ จากพี่อะไรเนี่ย พี่สิงห์ครับพี่สิงห์ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบทุกๆคนด้วยนะครับ ว้าวขอบคุณกล่องของขวัญนะครับพี่อะไรเนี่ย พี่แอม ก็เป็นข้างๆว่าเหมือนเนี่ย ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับรู้สึกว่าจะค้าง เขตก่อนโทรศัพท์ห่อน ขอบคุณสำหรับกล่องของขวัญด้วยนะครับ
การนักเตะบาซ่า นักเตะบาซ่าว่ากินเหล้า
บอลไปอยู่ที่มะขามตวัดออกมา นกโมง
หนักเว้ยตัวนี้
มะขามจิ้มครับลูกนี้บอลออกข้างสนาม ไปแล้วครับบอลอยู่กับพี่สิงห์ครับพี่สิงห์มองไปเตะอัดดาร์กแซกหลานยันแหม่มดังเป๊ะครับแต่บอลอยู่ที่นุกธนดลแทงไปที่เตะตะกุลต่อโอ้โหลูกนี้หลุดออกนอกกรอบไปนิดเดียวครับ นะขอบคุณทุกคนที่เปย์เข้ามาด้วยนะครับ ที่ส่งของขวัญมาให้นะ โยนมานุกธนดลจับบอลลงได้ครับห่างตัวไปนิดนึงครับ ปึ๊บเข้าซองประตูอีกฝั่งหนึ่ง เป็นการเตะกระชับมิตรนะครับเป็นการซ้อมนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ด จะไปทำบุญพระป่าที่บ้านเตะตระกูลตอนนะครับ อำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับจะมีการเตะบอลที่นู่นแล้วก็มีการไลฟ์สดด้วยนะครับ บ่เตะครับมื้อนี้ครับ เมื่อวานมาก็บ่ได้เตะครับมานั่งไลฟ์สดซื่อๆครับผม นุกตระกูลเอ้ยนุกตระกูลต่อนุกธนดล แจ็คร้านนี้แม่ยิงด้วยซ้ายครับหลุดออกนอกกรอบไป เอาคือพักเร็วแท้
สวัสดีครับอ๋อจาก
คือพักเร็วแท้ ไม่มีทีมเปลี่ยนนะครับตอนนี้ พักยกคือยังนักมวยนี่แหละมันมันมีทีมเปลี่ยนครับ
ขาดเส้นเตอร์ครับ
นี่
ไอเล็กว่าลงเว้ย
อุ้ยอย่าให้ไอ้ลงเถอะ
แต่งตัวยังดีนี่ได้เกือบแจ้ไหม
เออ ไอ้เตะแต่อันนัดใหญ่ๆตัว
นั่นยังไง
<laughs>
เขาเตะสนามเนี่ยเลย
พักกินน้ำกันนะครับช่วงนี้เข้าน้ำเหมือนนักมวยเลยนะครับ
สลับฟังครับสลับฟัง
ว่านุ่งนี่กันออกแตกนั่นน่ะ
กะยุงกัดหลายอยู่ครับผม แต่ตอนนี้มันยังไม่กัดผมสักตัวเลยนะครับยุง
ไม่ได้ตีตรงนี้นึง
คันพักโดน
ซุปใดเก่งๆที่ลงเต็มมันแต่กูต้องเอาเราจังเลยนะ เอาเราจังเลยเยี่ยมันลง มันบ่กินเหล่านี้นะมั่ว
ส่วนมากเลย ไอ้พวกเตะดีตามแถวบ้านมันแทน
เออ ต้องเอาเราจ้างอ่ะ
ไอ้กูพักบอก
เดี๋ยว
ไอ้มิวลงแท่ไผ่วะ ไอ้เล็กคือลงมา
หืมบ่มีเกือบ เตะเลย
เฮ้ย
ไอ้บ่มีเกือบ
มาอย่างดีแต่ว่าใส่เกือบมาก
มามาพักเปลี่ยนกับไอ้ค้างมาเนี่ย
ขี่รถอ้อมขอนแก่นอยู่นี่หาซื้อเกือบ
คือผมไปเอาเกือบข่อย
ครับผมฮะ
เกือบข่อยไหม
บ่บ่เอาดอกไอ้ใส่บ่ได้น้ำตัวนะ เตะรถเตะเตะก็เตะไปรถฮะ
สวัสดีคนดูสองแสนครับ
ไม่อยากตี
เออเตะไปรถ เอาหมูตัวเบิดแห้งหมดหลายสิลงไปหัวหน้าถึงกันปุ่มเล็กเนาะสิให้ไอ้ลงไปเตะเองเด้ เหยียบตีนกันก็สิยากอีกละ ยินดีครับ ครับหลังจากพักเก็บแรงแล้วเตะไปครับเตะตะกุนต่อหวดข้ามคานเนี่ยครับ <laughs> ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะครับพี่ออยใช่ไหม แล้วพี่สิงห์ได้บอลอยู่ที่ฝั่งขวาโยนมาข้างที่ฝั่งซ้ายปุ๊บแซกหลานยายแหม่มคาถอดเสื้ออยู่ครับเอา อืมว้ายขอบคุณสำหรับน้องยังวะน้องหมาบ่ นุกธนดลอือหือ นั่งกดหัวใจพี่เล็กดีกว่าครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับฟุตบอลนะครับ พี่ สุริเหรอสุริสุริ สุรี ใช่ครับพี่สิงห์ก็ลงครับ นุกธนดลได้บอล หมุนกลับไปจ่ายไปที่เตะตะกุลตอนะครับ เตะตะกุลตอว่าไงปุ๊บคืนหลังไม่ได้ครับ นี่พี่สิงห์ตอกส้นไปให้กับโอบุรีรัมย์โอบุรีรัมย์ชิงกับพี่สิงห์สองคนครับมองมาที่ด้านซ้าย หลอกครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ พี่สิงห์ได้บอล เขามาที่โอบุรีรัมย์ปุ๊บล็อกเข้าขวายิงติดครับพี่กูเก็บบอลได้ส่งมาให้โอบุรีรัมย์แต่งตัวช้าไปนิดนึงยิงไปตรงคุงผู้รักษาประตูครับจุกครับตอนนี้ เอานุกธนดลได้บอลหลอกครับลูกนี้หลุดหมดเลยครับมาอยู่ที่ กลางสนามขอมาที่แซกลันเยแมมโยนไปที่เตะตะกุลต่อจับบอลลงได้ว่าไงยิง มันเป็นประตูครับสวยงามมากลูกนี้ เดี๋ยวผมต้องลงเตะสักวันครับ เมื่อก่อนผมก็เล่นนะครับเล่นกีฬาฟุตบอลชอบ มันไม่ได้เล่นนานแล้วครับนานๆเตะทีนะครับ ฟิตร่างกาย ครับผมตอนนี้ก็กำลังฟอร์มทีมกันฟิตครับ กะไปเตะงานกฐินบ้านเต้ตะกุลต่อครับ นี่นุกธนดลว่าไงครับปุ๊บ ชิงไปให้พี่สิงห์ครับไม่รู้กันครับเตะได้บอลปุ๊บ นุกธนดลว่าไงปุ๊บอุ้ยบอลติดขาตัวเองปุ๊บแทงไปที่ น้องฟิวครับหลานเต้ตะกุลต่ออ๋อ นุกธนดลได้บอล ส่งมาที่แซกลันนี่แมมล็อกอือหือเตะติดพุงประตูดังตับบัดหนึ่ง อากาศร้อนๆครับผมอบอ้าว นี่พี่สิงห์ตอกส้นไป หลอกยิงนะครับออกไปนะครับลูกนี้ ขอบคุณคนที่ส่งของขวัญมาให้ด้วยนะครับ
โอ้โทษโทษแพงพวก